มา เราก็แกะอีกกล่องที่ 4 นะฮะ ดูซิว่ามันจะ โอ้ ราคา ชีช้ำกะหล่ำปี <coughs> อาคามัตสึ SAR ครับ โอ้โห ซื้อกัน 300 400 มีคนให้มากสุด 450 ราคาญี่ปุ่นเท่าไหร่อ่ะ 16,000 เยนน่ะ ทำใจยากเลย กับไอตัวโซเบลด SAR ก็ญี่ปุ่นขายเท่าไหร่ 6,000 เยน เมืองไทย 600 โอ้ สิบอะไร <laughs> ปวดหัวเลย 600 แต่มีคนเหมาจะเอา 1,200 นะ สองใบผมเหนียว ไม่ได้ พอดีไม่ร้อนเงินฮะ <laughs> ขายพร้อมขายเมื่อราคาสมควร ถูกเกินนี่ไม่ไหว <coughs> อ๋อแบล็กกี้ดีกว่า ไม่อาจจะมี God Pack ก็ได้นะครับ God Pack ก็คือในซองเนี่ยมันจะมี SAR บานเลย ประมาณ 7-8 ใบมั้ง เห็นเพราะว่าที่เห็นคนเปิดเปิดอยู่นะ ไม่รู้มันโม้เปล่า <laughs> แต่เห็นเป็นคลิปฝรั่งอาจจะทำเก๊ก็ได้นะไม่มีใครรู้ <coughs> มาลุ้นของเราดีกว่า ว้ายการ์ดเอสเลย อิโตสึกิ โดราเมชิยะ กิวกาด เอ้ย บอร์ดฉุกเฉินอันนี้ราคา 10 บาท <laughs> ลงถ้ำใหญ่ซีโร่โอ้ยทำไมมือมันเหี่ยว <coughs> การปฏิบัติของซุยเรน และเบราคาสุอ๋อน่าจะหมดแล้วนะ เป็นกิวการ์ดการ์ดอาฟูดิน และการ์ดเอสเป็นเข็มขัดแม็กซิมัม200-300ได้มั้งการ์ดเอสผมมีปืนสองกระบอกปืนอย่างนี้เหลือ300จะเป็นลม เป็น เฮ้ยทันเดอร์ ทันเดอร์ RR ครบอย่างเงี้ย ยังไม่มีพวกริมรีเฟีย นิมเฟียแบล็กกี้ไม่มาทันเดอร์มีแล้วแบบคุ้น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 เหมือนจะจำไม่ได้ มีชาวเวอร์ มีบูสเตอร์ <coughs> อีวีโอ้ถ้ากดแพ็กมานี่นะ มันจะเติมตั้งแต่ใบนี้เลย ถ้าธรรมดาก็ไม่ใช่ละโมนเมน โทซาคินโตะ อาโนะโฮรากุสะนาชินท่าต่อสู้อีโวลูชันทำเป็ดแก้ว เอฟีไอตัวนี้ก็ยังไม่มานะ คามิชูและขาวอีกใบครับอิลูกาแมนเป็นมาจะเหลือสามใบแล้วอาโนโฮรากุสะกราดอนอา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 คลื่นน้ำกระเพื่อม <coughs> ไม่ได้อะไรฟ้าคะนองคลั่ง ฟ้าคะนองคลั่ง ไม่มีก็อดแพ็คโบรโรมโบรรอม คอลเลกเร โชลิว เอลฟูน อาคามัตสึไว้400ดัดดาร์ด หน้ากากยักษ์ หมดยัง มีด้านอีกใบถุงเหล็ก หมดแล้วเหลือ3ใบ เอลฟูน เห็ดคลุ้มคลั่งและ RR เป็นฟึบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ลีเฟีย ดีดีดีได้ลีเฟียก็ยังดี <coughs> ยังไม่ครบเลย อีวุยยังไม่ได้แบล็กกี้ ไม่ได้นี่ เอฟี่ <coughs> โอ้ <coughs> อีวุยมา อีวุย เพลอพับ ลูจาบูน รอยล้อเหล็ก บูสเตอร์เอเนจีอนาคต ความจริงใจของเบล ชิโนชิโมบิ ชิโมมี โอ้ยยังขาวอีกอะโดรอนจิ โดราเมชิยะหมดลูจาบูนโอ้โหหนามเหล็กนี่ล้นแล้วเว้ย อา เป็น โอ้ไอเนี่ยเพิงทะลวง เพิงทะลวงโอ้แกงโปเกมอนโบราณ <coughs> เพิงทะลวงฟ้าขนองคลั่ง ขึ้นน้ำกระเพื่อม สามธาตุ ไม่ลุ้นเลยยูกิวาราชิ ดิวลันดอน โอ้ เอ๊ยยังไม่ได้เอมาสเตอร์บอลเลยสักใบเว้ยแปลก ปีกไลท์พระสุธา โอ้โมจิอันทุ พวกพ้องในเผาเดีย กาไบ อ๋อหมดแหละ โนโกกจิ ในชาวเวอร์ มีเอ้ามีซ้อนอีกใบอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟิง โอ้โหวันนี้โนโกะไอเวนเลยมาสเตอร์บอลว่ะ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย อ๋อมันมีบอลแบบเป็นมาสเตอร์บอลกับ เป็นโปเกมอนบอลธรรมดาด้วยอ๋อเลยมีความหายากเข้าไปอีก อ๋อโอเค get ละอ้าวได้อีวุยอีกใบ อ๋อถ้าเป็นมาสเตอร์บอลอันนี้จะแพงเพราะว่างั้น เราก็นึกว่ามันเป็นมาสเตอร์บอลหมดอ๋อนี่ ได้ความรู้ เฮ้ย เอา เกือบทิ้งไปใบแล้ว ซารุโนริ นามิอิรุกะ ฟุคามารุ โซโลอาร์ค จิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิม มิโลโก้ ชาริทัตสึ ขาวอีกใบครับ อลิเกต หมดแล้ว โซโลอาร์ต จีแลนซ์ อาร์อาร์อีกใบ SAI ไม่ออกแล้ว ฟึบ โอ้โห อีเนอินุ ไปแบบเงียบ เหลือเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย สี่ซองเองเหรอ อะไรวะ SAR ไม่ออกเลย ออดแพ็กเปล่า คราวที่แล้วได้ทั้งสองใบ นี่เฮ้ย มาหน่อยเว้ย แนวเด็ดๆ โอ้ เนที ชิกาโรโค ฉงเจียน อุมิทรีโอ ผ้าคลุมหรูหรา แมชชีนท่าต่อสู้ดีโวลูชั่น โมกุริว ฉงเจียน อันนี้น่าจะเป็นพวกโปเกบอลติ่งลู่นะ เป็นมาสเตอร์บอลเปล่า เนี่ยมันโปเกมอนธรรมดา ว้าย ไอ้ลิง มาชิมาชิระแล้วเป็นธรรมดาด้วย โอ้โห เซ็ง ดู RR ดีกว่า RR สีฟ้า เอ้า กราเซียมาเป็นฝูงเลย ซ้ำสิฮะ กราเซีย เอ้ย SAR ไม่มา ลุ้นต่อ แบล็กกี้ เออคาโบ อันนี้มันไพ่ไฟใบเดียวเองมั้งนี่เป็นธรรมดา อินบาส แมลงมอสเหล็ก เอ้า พอฟินมิตรภาพ แผนการศาสตราจารย์ฟูทู การถอดรหัสผู้คลั่งไคล้รหัสลับ ซามาโยรุ นีดังกิวโห แมงมอสเหล็ก แล้วก็ยามาโซชะ อาอาวายคามิสึโอโรจิเอ๊ะเหมือนแปลงได้หลายร่างแหละไอตัวแอปเปิลเนี่ย เป็นมังกรก็ได้ เฮ้ยสองซองสุดท้ายแล้วเว้ยเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย SAR ต้องมาแล้วนะ ตามหลักการ คาจิชู โยมาวารุ โยนัว ความมั่นใจของมัตสึบะ แจมมิ่งทาวเวอร์ เคาน์เตอร์แคชเชอร์ จิราชิ โอ้โห ขาวเยอะเว้ย เลจิกิกัส เอ๊ะ ทำไมมัน โยนัว จันคำรนและ เฮ้ย เอ้า อากาชิคุมะ อะไรวะ เฮ้ย ซองสุดท้ายแล้วเนี่ย จะมีไม่มี SAR ด้วยเหรอ โคตรซวยเลยนะ <laughs> เอ้ย ไม่สิ เอาแพ็คไปเลยไหม ซองสุดท้ายด้วย เอาให้มันวิดวิวไปเลย เงียบกริบ ยาบุกุรอน วานิโนโกะ มิไลดอน เนินแสงจันทร์ อ้าว แบล็กกีมาอีกแล้ว เนลิเนะ อิลูกาแมน โอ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  มิไลดอน ซาราโอรา แล้วก็มีมาสเตอร์บอลหรือเปล่า M ไหม ไม่ M อีกแล้ว โอ้ เอ้า เฮ้ย เปหามเว้ย เปหามแบบบอลเว้ย อาจจะมีราคาหน่อยเว้ย อ้าว SAR แบบนี้ สีลุ้งๆ แบบนี้มีลุ้น มันแบล็กกี้เปล่า แบล็กกี้มันดำๆ ไม่ใช่ละ เอ้า ได้อันนี้ยังดีเว้ย ทันเดอร์ ทันเดอร์ โอ้ แต่อันนี้ดีนะเนี่ย ไปหามเนี่ย ไปหามแบบบอล มีราคานะ เราก็ได้ทันเดอร์ ไม่รู้เท่าไหร่ หลักพันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปสืบราคาก่อนนะ บ้า อย่างนั้นก็ได้พวกอีวุยที่เป็น SAR ใบแรกนะครับ โอ้ ซื้อมาตั้งกี่กล่องวะเนี่ย มาออกกล่องสี่ ตัวอื่นนี่แทบจะไร้ค่า ได้ทันเดอร์ นี่ เออ มันสวยดีนะ สวยจริง สวยจริง นี่ เปลหามนี่ ใบเท่าไหร่วะเนี่ย ต้องเอาไปขาย 300-400 นะ เออ เซ็ง มาชิมาชิระ เดี๋ยวลองให้ไปบิดกันดีกว่า ให้เราไปเสนอกัน ขำๆ สรุปลงไปถามราคานี่มีแต่คนมาขอซื้อในราคาถูกนะฮะ วงเล็บในราคาถูก เอ้ย ปวดหัว <laughs> อะไร สู้ต่อไป <coughs> ได้อีวุยเยอะเหมือนนะเนี่ย อีวุย RR มาเป็นฝูงเลย มีกราเซีย ลีเฟีย ทันเดอร์ แล้วก็ตัวอีวุย โอ้ผมยังไม่ได้แบล็กกี้เลยว่ะ RR เอ้ยเว้ย มันออกยากเหรอวะ มีคนที่ได้ก็ได้จัง <laughs> ทันเดอร์ คนที่ซื้อเป็น10กล่องเลยนะ เอ้ย ถูกลอตเตอรี่ไว้ซื้อเยอะๆก็ได้ มา ได้ทันเดอร์ถ้าได้ขอบลุงๆมันได้ลุ้นใน SAR จะมีไม่กี่ใบที่เป็นนี่ มันเป็นแบบเทรัสตัล เป็นในมงกุฎทอง <coughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด กาตรึม เปลหามบอลเปลหามที่ไม่ใช่มาสเตอร์บอล เป็นโปเกธรรมดา น่าจะราคาพอใช้นี่มั้งโอเคใบสุดท้าย เสร็จได้ครับ R เป็นปึกเลยสมุดจะเก็บไม่พอแล้วเนี่ยครับ R มันเยอะจัง เยอะจัด โอเค เรียบร้อย จบกระบวนการ นี่ที่เด็ดที่อยู่ที่2ใบนี้ SAR เป็น Thunder นะ แล้วก็ได้ไปหาเป็นโปเกบอล โอเค ลุ้นต่อครับ